เรามาดูกันว่าเรื่องที่เรากำลังจะพูดถึงเนี่ยมันได้คุ้มเสียหรือเปล่าผลดีผลเสียเป็นยังไงนะครับเราจะมาค่อยๆวิเคราะห์กันไปทีละประเด็นนะครับใช่ครับผมกำลังพูดถึงนโยบายการกระตุ้นเศรษฐกิจของรัฐที่จะสนับสนุนการแก้กฎหมายให้ต่างชาติสามารถเช่าซื้อที่ดินได้เก้าสิบเก้าปีและเพิ่มโควต้าการซื้อคอนโดจาก สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เป็น เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับต้องบอกว่าคนขายก็ขายไปแต่คนที่จ่ายราคาของเรื่องนี้คือประชาชนและคนรุ่นหลังถ้ารัฐบาลจะออกมาตรการนี้จริงเนี่ยนะฮะเรื่องนี้จะกระทบกับประชาชนและคนรุ่นหลังอย่างมาก ก่อนจะไปรับชมคลิปกันอย่าลืมกด subscribe เพื่อพา Mission ไปถึงล้านซับด้วยนะครับ
Mission to the Moon. Continue with your mission.
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Mission to the Moon Podcast นะครับคุณอยู่กับรวิศ หาญอุตสาหะครับ ก่อนจะเริ่มตอนนี้เนี่ยผมอยากบอกเลยว่าในตอนนี้เนี่ยนะครับอาจจะมีเนื้อหาเยอะนิดนึงแล้วก็อาจจะยาวหน่อยนะครับแต่อยากให้ทุกคนตั้งใจฟังจริงๆเพราะมันจะเกี่ยวข้องกับคุณภาพชีวิตของทั้งตัวท่านและลูกหลานของท่านอย่างแน่นอนหากมีการอนุญาตให้เรื่องนี้เกิดขึ้นในประเทศไทย เรามาดูกันว่าเรื่องที่เรากำลังจะพูดถึงเนี่ยมันได้คุ้มเสียหรือเปล่าผลดีผลเสียเป็นยังไงนะครับเราจะมาค่อยๆวิเคราะห์กันไปทีละประเด็นนะครับใช่ครับผมกำลังพูดถึง นโยบายการกระตุ้นเศรษฐกิจของรัฐที่จะสนับสนุนการแก้กฎหมายให้ต่างชาติสามารถเช่าซื้อที่ดินได้เก้าสิบเก้าปีและเพิ่มโควต้าการซื้อคอนโดจาก สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เป็น เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ นโยบายที่ว่าเนี่ยขายชาติจริงหรือเปล่ามาตรการนี้จะกระตุ้นเศรษฐกิจได้จริงไหมนะครับมันเป็นการลงทุนอย่างชาญฉลาดคิดครบถ้วนและคุ้มค่าจริงหรือเปล่า หรือมันเป็นการตำน้ำพริกละลายแม่น้ำ เพื่อเอื้อกลุ่มทุนบางกลุ่มและมาตรการนี้ คนที่ต้องจ่ายจะเป็นประชาชนและที่ดินและบ้านของพวกเราหรือไม่นะครับเรามาติดตามเรื่องนี้กันใน episode ในวันนี้นะครับต้องบอกว่าข่าวนี้เป็นข่าวที่สั่นสะเทือนไป ทั่วบ้านเมืองเลยนะครับในช่วงต้นสัปดาห์ก่อนนะครับเมื่อรัฐบาลของคุณเศรษฐาทวีสินเนี่ยเตรียมเดินหน้ากระตุ้นเศรษฐกิจในระดับมหภาคกระตุ้นภาคอสังหาริมทรัพย์ครั้งใหญ่มากๆนะครับ ใหญ่มากจริงๆเพราะไม่เคยมีใครกล้าทำแบบนี้มาก่อนนะครับเป็นการพยายามดึงกำลังซื้อจากต่างชาตินะครับโดยเมื่อวันที่ ยี่สิบ มิถุนายนที่ผ่านมานางสาวสาวิตรีชำนาญกิจรองเลขาธิการคณะรัฐมนตรีปฏิบัติราชการแทนเลขาธิการคณะรัฐมนตรีสำนักเลขาธิการคณะรัฐมนตรีหรือสลคได้ประกาศสำเนาด่วนที่สุดเรื่องมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจผ่านภาคอสังหาริมทรัพย์ถึงนายอนุทินชาญวีรกุลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยอ้างอิงถึงหนังสือสำนักเลขาธิการคณะรัฐมนตรีลงวันที่ เก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยหนังสือดังกล่าวมีรายละเอียดสำคัญดังนี้นะครับเพื่อเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจในระดับมหภาคตลอดจนดึงดูด นักลงทุนขนาดใหญ่ให้เข้ามาลงทุนในประเทศไทยโดยมีปัจจัยต่างๆที่ส่งเสริมการเข้ามาทำงานของชาวต่างชาติที่มีศักยภาพจึงขอให้กระทรวงมหาดไทยศึกษาความเป็นไปได้ดังต่อไปนี้ หนึ่ง การพิจารณาทบทวนการกำหนดระยะเวลาของทรัพย์อ้างอิงสิทธิ์ตามพระราชบัญญัติทรัพย์อ้างอิงสิทธิ์พศสองห้าหกสองโดยกำหนดให้ทรัพย์อ้างอิงสิทธิ์มีกำหนดเวลาได้ไม่เกินเก้าสิบเก้าปีพูดง่ายๆคือสามารถเช่าได้เก้าสิบเก้าปีนั่นเองนะครับผมเปรียบเทียบเรื่องนี้นิดนึงนะครับก่อนเราจะไปต่อนะครับนึกถ้าใครนึกไม่ออกว่าเช่าเก้าสิบเก้าปีเป็นยังไงตอนที่ห้องอังกฤษเช่าฮ่องกงเนี่ยก็เป็นระยะเวลาประมาณนี้เหมือนกันนะครับตอนนั้นเนี่ยจริงๆต้องบอกว่ารัฐบาลจีนเนี่ยรู้สึกหรือว่าคนจีนรู้สึกเหมือนว่าเสียดินแดนเลยนะครับเพราะว่ามันนานมากนั่นเองนะฮะข้อที่สองคือการพิจารณาทบทวนหลักเกณฑ์กฎหมายที่เกี่ยวข้องกับการให้สิทธิ์ชาวต่างด้าวสามารถถือกรรมสิทธิ์ในห้องชุดนะฮะจากเดิมไม่เกิน สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เป็นไม่เกิน เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ พูดง่ายๆก็คือว่าในอนาคตเนี่ยชาวต่างชาติสามารถเป็นเจ้าของคอนโดทั้งตึกเนี่ยนะครับได้เป็น majority มากกว่าคนไทยแล้วโดยนอกจากนี้เนี่ยอาจจะกำหนดเงื่อนไขที่เกี่ยวข้องกับการบริหารจัดการนิติบุคคลอาคารชุดเช่นการจำกัดการสิทธิการออกเสียงของชาวต่างด้าวนะครับนิติบุคคลต่างด้าวที่เข้ามาถือกรรมสิทธิ์ได้ในภายหลังที่เกินอัตราส่วน สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งตรงนี้ยังไม่ชัดเจนนะครับโดยหนังสือด่วนฉบับนี้ได้ทิ้งท้ายเอาไว้ว่าทั้งนี้หากมีความจำเป็นต้องตราหรือแก้ไขปรับปรุงกฎหมายประการใดเพื่อรองรับการดำเนินการในเรื่องนี้ให้กระทรวงมหาดไทยเร่งดำเนินการขั้นตอนให้เสร็จโดยเร็วนะครับโดยให้ปฏิบัติตามบทบัญญัติของกฎหมายระเบียบและหลักเกณฑ์ที่เกี่ยวข้องอย่างเคร่งครัดด้วยและเสนอคณะรัฐมนตรีต่อไปผู้แรกก็คือประเด็นนี้เป็นอ g e n d a ด่วนจากหนังสือฉบับนี้นะครับไม่สามารถจะตีความเป็นอย่างอื่นไปได้โดยหลังจากมีการรายงานข่าวนี้ออกไปเนี่ยก็ได้มีกระแสวิพากษ์วิจารณ์มากมายนะครับจากทั้งนักวิชาการแล้วก็ประชาชนทั่วไปในโลกโซเชียลนะครับทั้งมีกระแสบอกว่าได้ไม่คุ้มเสียเกินความจำเป็นและวาทกรรม ใหญ่เลยก็คือเอื้อทุนใหญ่ถามว่าเอื้อทุนใหญ่นี่มันยังไงนะครับที่เรารู้ตรงๆเนี่ยในคณะรัฐบาลนี้เนี่ยมีบริษัทสองอสังหาริมทรัพย์ยักษ์ใหญ่ของประเทศไทยนะครับเป็นใครเป็นเจ้าของไม่ต้องถามนะฮะ รู้กันอยู่แล้วเนี่ยนะครับที่จะได้ประโยชน์จากมาตรการนี้อย่างแน่นอนนะครับที่เหลือเป็นยังไงเดี๋ยวเราค่อยๆไปว่ากันเมื่อมีกระแสตีกลับแบบนี้เนี่ยทางด้านนายกรัฐมนตรีเศรษฐาทวีสินเนี่ยนะครับก็ได้ชี้แจงว่าเป็นข้อเสนอแนะจากกระทรวงการคลังขึ้นมาเพื่อเป็นนโยบายการกระตุ้นเศรษฐกิจส่วนหนึ่งอันหนึ่งนายกรัฐมนตรีเศรษฐาทวีสินก่อนหน้าที่จะรับตำแหน่งนายกรัฐมนตรีเป็น ซี อี โอ ของบริษัทแสนสิริบริษัทอสังหาริมทรัพย์ลำดับต้นๆของประเทศไทยนะครับประเทศมีกฎหมายเช่นนี้อยู่แล้วและรับรองว่าคนไทยเป็นเจ้าของที่ดิน ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เหมือนเดิมนะครับ ที่ดินกับเรื่องอาคารชุดเป็นคนละประเด็นกันนะส่วนท่านรองนายกภูมิธรรมเวชยชัยก็ได้ออกมาชี้แจงเพิ่มเติมว่าการกำหนดเกณฑ์สัดส่วนการถือครองอสังหาริมทรัพย์ของชาวต่างชาติตอนนี้ยังไม่มีข้อสรุปหรือฟันธงใดๆทั้งนี้มีเพียงข้อเสนอมาที่ต้องรับฟังส่วนไหนทำได้ก็ทำไปแต่สองข้อนี้ยังต้องศึกษาความเป็นไปได้ไม่ได้มีการอนุมัติอย่างใดนะครับแต่หากไม่ได้ข้อสรุปก็ยังไม่ได้ตัดสินใจเนี่ยกระทรวงมหาดไทยก็รับหน้าที่ไปศึกษานะครับโดยต้องดูว่าสิ่งไหนเป็นประโยชน์สิ่งไหนติดปัญหาส่วนกรณีเอื้อนายทุนนะครับท่านนายกตอบแบบนี้นะฮะท่านนายกบอกว่าตรงนี้เป็นวิธีการกระตุ้นเศรษฐกิจคิดว่าคงไม่กระทบอะไรนะครับเพราะเรื่องการเช่าระยะยาวเช่นนี้ มีอยู่แล้วนะครับซึ่งก็อาจจะไม่ได้เรียกว่าอาจจะไม่ได้ตอบคำถามตรงๆนะครับแต่ก่อนเราจะเจาะลึกในประเด็นนี้ไปมากกว่านี้นะครับผมต้องขอบอกก่อนเลยว่าผมไม่ได้มีเจตนาจะมาด้อยค่าความพยายามหรือความเห็นของใครทั้งสิ้นเพียงแค่ตัวผมนั้นคิดว่าประเด็นนี้เป็นประเด็นสำคัญ ที่อยากจะแชร์ข้อมูลแบบรอบด้านให้ทุกคนได้รับรู้กันนะครับ ในเรื่องนี้เราจำเป็นจะต้องมองให้รอบด้านครับชั่งน้ำหนักข้อดีข้อเสียให้ชัดเจนเนื้อหาต่อไปนี้เราจะพยายามเอาข้อมูลออกมากางให้ทุกคนทราบมากที่สุดนะครับเรื่องประเด็นที่หนึ่งเลย ต่างชาติเนี่ยเขาสนใจห้องชุดหรือว่า ภาษาที่เราเรียกก็คือคอนโดเนี่ยนะครับในไทยแค่ไหนนะฮะถ้าดูตัวเลขของต่างชาติที่มาถือครองกรรมสิทธิ์ห้องชุดในประเทศไทยเนี่ยนะครับก่อนโควิดเนี่ยปีหนึ่งเนี่ยนะครับจะมีเข้ามาถือครองประมาณสัก หนึ่งหมื่นสามพัน ยูนิตต่อปีนะครับมูลค่าประมาณสัก ห้าหมื่นเจ็ดพัน ล้านบาทช่วงโควิดก็จะลดลงมาหน่อยหนึ่งนะฮะเหลือประมาณ แปดพัน ยูนิตนะครับต่อมาเมื่อปี สองห้าหกห้าเนี่ยนะครับขยับขึ้นมานิดนึงนะครับเป็น หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย ยูนิตนะครับและในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนี่ยต่างชาติถือครองอสังหา หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย ยูนิตมูลค่า เจ็ดหมื่นสามพัน ล้านบาทนะครับก็ต้องบอกว่ามีความต้องการเข้ามาถือครองมากพอสมควรทีเดียวโดยเฉพาะพื้นที่ห้องชุดสัดส่วนร้อยละสี่สิบเก้าไม่เพียงพอเพราะว่าเต็มโควต้าไปบางที่แล้วยกตัวอย่างเช่นภูเก็ตเป็นต้นนะครับและปรับใช้วิธีถือกรรมสิทธิ์เช่าระยะยาวหรือว่า leasehold ระยะเวลา สามสิบ ปีซึ่งยังมีมูลค่าจากการให้เช่าระยะยาวเพิ่มขึ้นจากปี สองห้าหกสองเนี่ยนะครับอยู่ที่ประมาณสัก สองพัน ล้านบาทนะฮะเพิ่มขึ้นเป็น สามพันหนึ่งร้อยสามสิบ ล้านบาทในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถ้าเรามาดูข้อมูลจากรายงานของศูนย์ข้อมูลอสังหาริมทรัพย์หรือว่า อาร์ อี ไอ ซี นะครับภาพรวมการโอนกรรมสิทธิ์ห้องชุดของชาวต่างชาติในไตรมาสหนึ่งปี สองห้าหกเจ็ด พบว่า มีจำนวนหน่วยโอนกรรมสิทธิ์ห้องชุดของชาวต่างชาติ สามพันเก้าร้อยสามสิบแปด หน่วยคิดเป็นสัดส่วน สิบหกจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับของหน่วยโอนกรรมสิทธิ์ของห้องชุดทั่วประเทศมีจำนวนเพิ่มขึ้นประมาณ สี่จุดสามเปอร์เซ็นต์ เทียบกับช่วงเวลาเดียวกันของปีก่อนมูลค่าการโอนกรรมสิทธิ์อยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นแปดพัน ล้านบาทคิดเป็นนะฮะคิดเป็น ยี่สิบแปดจุดหกเปอร์เซ็นต์ ของมูลค่าการโอนกรรมสิทธิ์ห้องชุดทั่วประเทศพูดง่ายๆก็คือว่าแม้จำนวนหน่วยอาจจะไม่เยอะ แต่มูลค่าเยอะ นะครับอันนี้เป็นตัวเลขที่ค่อนข้าง จะให้ information ไปแบบนั้นนะครับชาติที่เข้ามาถือครองกรรมสิทธิ์ห้องชุดไทยเนี่ยสามอันดับแรกนะครับคือจีนนะครับเมียนมาแล้วก็รัสเซีย เมียนมาน่าสนใจนะครับเพราะว่าเคยอยู่ในอันดับที่ ยี่สิบห้า ในปี สองห้าหกสี่ นะครับแต่ว่าอันดับไต่ขึ้นมาอย่างรวดเร็วเลยนะครับโดยเฉพาะไตรมาสแรกของปี สองห้าหกเจ็ด เนี่ยชาวเมียนมาเข้ามาซื้ออสังหาริมทรัพย์ในไทยเนี่ยไปแล้วถึง สองพันสองร้อย ล้านบาทซึ่งเราก็คงจะต้องอนุมานว่ามาจากปัจจัยความไม่สงบในเมียนมานะครับแล้วก็ประเทศไทยก็ถูกมองเป็นพื้นที่ที่ปลอดภัยแล้วก็สาธารณูปโภคพื้นฐานนั้นดี เมื่อดูจากข้อมูลนี้ก็อาจจะบอกได้ว่าห้องชุดในไทยเป็นทำเลทองที่ได้รับความสนใจจากชาวต่างชาติเป็นอย่างมากรวมถึงมีเม็ดเงินจำนวนมากที่หมุนเวียน อยู่ในวงจรนี้ด้วยนะครับทีนี้ สมาคมอสังหานะครับซึ่งสมาคมอสังหาก็บอกว่าเอ้ย ควรทำนะครับประเทศไทยจะได้มากกว่าเสียนะครับสิบแปดสมาคมอสังหาแถลงการหนุนรัฐบาลขายสิทธิต่างชาติอสังหาในไทยนี่คือใจความสำคัญจากแถลงการของสิบแปดสมาคมด้านอสังหาริมทรัพย์และภาคธุรกิจที่เกี่ยวข้องต่อกรณีที่รัฐบาลกำลังพิจารณาขยายเวลาการเช่าและการขยายสิทธิ์ของคนต่างชาติโดยสมาคมต่างๆที่เกี่ยวข้องกับเศรษฐกิจในภาคอสังหาริมทรัพย์ประกอบด้วยสมาคมธุรกิจบ้านจัดสรรสมาคมอาคารชุดไทยสมาคมอสังหาริมทรัพย์ไทยสมาคมธุรกิจรับสร้างบ้านสมาคมการขายและการตลาดอสังหาริมทรัพย์สมาคมนายหน้าอสังหาริมทรัพย์ไทยสมาคมหินอ่อนและหินแกรนิตไทยและสมาคมอสังหาริมทรัพย์ภูมิภาครวมสิบแปดสมาคมสมาคมเหล่านี้มีความเห็นตรงกันนะครับว่าจากความต้องการในการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมของประเทศที่ต้องการดึงดูดการลงทุนจากต่างประเทศให้ความต้องการความมั่นคงในที่อยู่อาศัยของชาวต่างชาติตามมาด้วยการขยายระยะเวลาเช่าจากสามสิบปีเป็นเก้าสิบเก้าปี และการให้เช่าเป็นทรัพย์สินถือเป็นระยะเวลาที่มีความมั่นคงเพียงพอนะครับจะทำให้การเช่าที่อยู่อาศัยของชาวต่างชาติเป็นไปด้วยความถูกต้องโปร่งใสตรวจสอบได้นะครับซึ่งจะเป็นการแก้ปัญหาการซื้อที่อยู่อาศัยหรือเช่าที่อยู่อาศัยโดยไม่ถูกต้องตามกฎหมายของชาวต่างชาติได้นะฮะ นี่คือการซื้อผ่านนอมินีนั่นเองสำหรับข้อกังวลในเรื่องที่ชาวต่างชาติจะถือครองที่ดินทางอ้อมหรือใช้ที่ดินเพื่อการเกษตรกรรมก็สามารถวางกรอบกฎหมายที่กำหนดประโยชน์ของการใช้ที่ดินตามข้อกำหนดของผังเมืองกำหนดเขตพื้นที่หรือจำนวนเนื้อที่สำหรับการเช่าต่อชาวต่างชาติได้คำถามคือแล้วคนไทยจะได้อะไรหากแก้กฎหมายให้ต่างชาติมาอาศัยอยู่ในประเทศไทยได้มากขึ้นสำหรับประโยชน์ของคนไทยที่จะได้โดยตรงจากการขยายระยะเวลาเช่าก็คือการมีที่ดินจำนวนมากขึ้นทั้งในเขตใจกลางเมืองและนอกเมืองในทุกจังหวัดของประเทศที่เป็นที่ดินของรัฐหรือหน่วยงานของรัฐและที่ดินของเอกชนที่ไม่มีความประสงค์จะจำหน่ายแต่อยากจะให้เช่าแทนนะครับสิทธิการเช่าระยะยาวจะเป็นหลักประกันที่ทำให้คนไทยเองสามารถลงทุนระยะยาวทั้งด้านการอยู่อาศัยการลงทุนด้านเกษตรกรรมอุตสาหกรรมและประกอบธุรกิจอื่นๆได้รวมถึงการใช้สัญญาเช่าเป็นหลักประกันในการขอสินเชื่อจากสถาบันการเงินและเป็นมรดกตกทอดได้เช่นเดียวกันนะครับส่วนกรณีการเพิ่มโควต้าของการซื้อคอนโดมิเนียมซึ่งเป็นเรื่องที่คนพูดถึงเยอะนะครับจาก สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เป็น เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อโครงการนั้น สิบแปด สมาคมอสังหาเห็นร่วมกันว่าการเปิดโอกาสให้ชาวต่างชาติได้ซื้อที่อยู่อาศัยโดยถูกต้องตามกฎหมายในสัดส่วนที่เพิ่มขึ้น จะช่วยแก้ปัญหาเรื่องของการซื้อหรือถือครองที่อยู่อาศัยไม่ถูกต้องหรือว่านอมินีมากขึ้นนั่นเองนะครับแต่ ตรงนี้ต้องต้องพอยต์นิดนึงว่า ทางสมาคมสิบแปดสมาคมไม่ได้พอยต์ประเด็นว่าราคาของอสังหาริมทรัพย์ในตลาดจะถูกดันขึ้นหรือเปล่านะครับนอกจากนั้นเนี่ยทางด้านสำนักงาน พัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติคาดการระยะเวลาดำเนินมาตรการภายในห้าปีแรกนะครับห้าปีงบประมาณเนี่ย จะช่วยให้มีชาวต่างชาติที่พักอาศัยในไทยเพิ่มขึ้นเนี่ยหนึ่งล้านคนนะครับเพิ่มการใช้จ่ายในระบบเศรษฐกิจหนึ่งล้านล้านบาทนะครับเพิ่มการลงทุนในประเทศแปดแสนล้านบาทนะครับสามารถสร้างรายได้จากการเก็บภาษีเพิ่มขึ้น สองแสนเจ็ดหมื่น ล้านบาททำให้ประเทศไทยมีบุคลากรที่มีความรู้ความเชี่ยวชาญด้านต่างๆเพียงพอกับภาคธุรกิจที่รัฐบาลจะมุ่งส่งเสริมสอดคล้องกับแผนแม่บทยุทธศาสตร์ชาติยี่สิบปีนะครับ ยังคงจำได้นะฮะแผนแม่บทยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปีนะครับในประเด็นอุตสาหกรรมและบริการแห่งอนาคตและการสร้างโครงสร้างพื้นฐานระบบโลจิสติกส์และดิจิทัลนะครับแต่ทั้งหมดทั้งมวลนี้คือการคาดการณ์ทั้งสิ้นนะครับต้องบอกว่านี่คือฝั่งด้านบวกที่พูดมาทั้งหมดนี่นะฮะฝั่งที่เชียร์มาตรการนี้ว่ากันนะกันนะครับทีนี้มาดูว่าคนที่เขาคิดว่ามันมีด้านลบได้มากกว่าเสียเนี่ยนะฮะ มีประเด็นอะไรบ้างนะครับขอเริ่มต้นจากท่านนี้ก่อนครับดรโสภณพรโชคชัย ประธานศูนย์ข้อมูลวิจัยและประเมินค่าอสังหาริมทรัพย์ไทยบริษัทเอเจนซี่ for Real Estate Affairs จำกัดนะครับนำบทความเรื่องต่างชาติซื้อบ้านในไทยช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจไทยไม่ได้โดยทั้งนี้ดรโสภณอธิบายไว้ในบทความว่าหลายคนเชื่อว่าต่างชาติซื้ออสังหาริมทรัพย์จะช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจแต่ปัจจุบันหลายประเทศทั่วโลกเลิกคิดแล้วที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจด้วยวิธีนี้เพราะไร้ผลและสร้างปัญหามากกว่าเดี๋ยวเราจะเล่าให้ฟังตอนท้ายว่ามันมีคนลองทำมาเรียบร้อยแล้วครับแล้วผลของมันเนี่ย ไม่ค่อยจะโสภาสักเท่าไหร่นะฮะเริ่มต้นจากประโยชน์ที่รัฐจะได้ภาษีและค่าธรรมเนียมการโอนโดยเงินจำนวนนี้เนี่ยคงนำมากระตุ้นเศรษฐกิจได้เป็นชิ้นเป็นอันไม่ได้นะครับแต่บางคนก็อาจจะอ้างว่าต่างชาติอาจจ้างคนไทยทำงานเช่นเป็นแม่บ้านหรือคนสวนนะครับในกรณีนี้ก็อาจจะไม่แน่นอนและการจ้างคนจากประเทศเพื่อนบ้านน่าจะมีค่าจ้างที่ถูกกว่านะครับทำให้คนไทยอาจจะไม่ได้ประโยชน์จากเรื่องนี้เลยยิ่งกว่านั้นนะครับหากการซื้อขายที่อยู่อาศัยของคนต่างชาติเป็นการซื้อขายผิดกฎหมายผ่านนอมินีไปบางส่วนหรือตั้งเป็นในรูปบริษัทและซื้อขายผ่านบริษัทนะครับรัฐบาลก็จะแทบไม่ได้รายได้อะไรเลย ในทางตรงกันข้ามหากต่างชาตินำบ้านและห้องชุดไปปล่อยเช่าต่อก็อาจจะได้ผลตอบแทนปีละต่ำๆก็ สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับและหากเพิ่มราคาเฉลี่ย สามเปอร์เซ็นต์ ก็จะได้ผลตอบแทนเพิ่มขึ้นนะครับและเงินก็จะเข้ากระเป๋าคนต่างชาติคนไทยอาจจะได้กำไรจากการขายเพียงครั้งเดียวเท่านั้นดรโสภณสะท้อนมุมมองว่าการให้ต่างชาติมาซื้ออสังหาริมทรัพย์ในประเทศไทยไม่ช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจเพราะหนึ่งประเทศไทยไม่มีการเก็บภาษีซื้ออสังหาริมทรัพย์กับคนต่างชาติเช่นในสิงคโปร์และฮ่องกงนะครับมีการเก็บภาษีกับคนต่างชาติถึง สามสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ ของมูลค่าตลาดยกตัวอย่างเช่นถ้าคุณจะซื้อคอนโดในสิงคโปร์ราคา สี่สิบ ล้านคุณต้องเสียภาษีเพิ่มอีก ยี่สิบสี่ ล้านเข้าหลวงนะฮะอันนี้คือสำหรับชาวต่างชาตินะครับเรามีแค่ธรรมเนียมการโอนซึ่งผู้ขายเป็นคนออกด้วยไม่ใช่ผู้ซื้อโดยส่วนใหญ่แล้วสองประเทศไทยเนี่ยแทบไม่มีการเก็บภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างหลายปีนะครับต้องบอกว่ามีนโยบายมีความพยายามจะทำแต่ของจริงทำยากมากนะครับท่านจะเห็นได้จากการปลูกมะนาวปลูกกล้วยอะไรพวกนี้นะฮะ ก็นั่นแหละมันก็เป็นเรื่องนี้นะฮะคือเราต้องยอมรับจริงๆว่าประเทศไทยเนี่ยกฎหมายทันสมัยเยอะมากแต่การบังคับใช้กฎหมายเป็นอีกเรื่องหนึ่งนี่ความเห็นผมเองนะครับดรโสภณบอกว่าไงบอกว่าโดยเฉพาะชาวต่างชาติที่มาซื้อบ้านในไทยนะครับเราเก็บภาษีล้านละสองร้อยบาทหนึ่งล้านเสียสองร้อยบาทนะครับไม่มีความหมายอะไรเลยนะฮะน้อยมากๆต่างจากอารยประเทศเช่นสหรัฐอเมริกาเขาเก็บล้านละ หนึ่งหมื่น ถึง สามหมื่น บาทนั่นคือ หนึ่งถึงสามเปอร์เซ็นต์ ของราคาขายจริง ไม่ได้เก็บตามราคาประเมินที่จะต่ำกว่าราคาตลาดเยอะมากราคาประเมินของที่ดินและอสังหาริมทรัพย์ต่างๆเนี่ยมันจะต่ำกว่าราคาตลาดเยอะใครเคยไปโอนที่ที่กรมที่ดินจะเข้าใจดีนะครับยกตัวอย่างสมมุติไปซื้อบ้านที่สหรัฐอเมริกาเอาราคาสักเจ็ดสิบล้านแล้วกันนะฮะแต่ละปีต้องเสียภาษี เจ็ดแสน บาทเพื่อบำรุงท้องถิ่นนะครับแต่สำหรับประเทศไทยเนี่ยต่างชาติมาซื้อโดยไม่แทบไม่ต้องเสียภาษีตรงนี้เลยนะฮะสามที่หวังว่าต่างชาติจะมาช่วยซื้อบ้านและห้องชุดประมาณ สามถึงสี่ แสนหน่วยที่มีอยู่ในผู้ประกอบการนั้นเนี่ยนะครับก็ไม่เป็นความจริงว่าไอ้ สามถึงสี่ แสนหน่วยนั้นน่ะมันไม่ได้อยู่ในโซนที่เป็นโซนที่ชาวต่างชาติส่วนใหญ่สนใจเมื่อกี้เราให้ดูตัวเลขไปแล้วใช่ไหมครับว่าอัตราห้อง ต่ออัตราราคาที่โอนน่ะมันแสดงให้เห็นชัดเจนว่าชาวต่างชาติที่มาซื้อเขาสนใจห้องแพงๆเขาจะซื้อห้องชุดเฉพาะใจกลางเมืองนะครับในบริเวณอื่นจะมีการซื้อน้อยมากเพราะฉะนั้นมันจะไม่เป็นการระบายสต็อกที่ผู้ประกอบการไทยมีอยู่ถ้าเป็นคนจีนเขาจะมามุ่งเช่าที่ดินเก้าสิบเก้าปีหรือซื้อที่ดินเพื่อเรียกว่าทำเป็นเขตอาณานิคมย่อยๆซึ่งเคยเกิดขึ้นในหลายประเทศรอบๆประเทศเราแล้วมีตัวอย่างให้เห็นเต็มไปหมดเลยเนี่ยนะครับการซื้อที่อยู่อาศัยของชาวต่างชาติเนี่ยจึงเป็นมาตรการที่ไม่ได้ผลในทางตรงกันข้ามจะสร้างปัญหาสารพัดปัญหาที่เรียกว่าเป็นปัญหาสังคมเลยนะครับก่อให้เกิดการเก็งกำไรขึ้นซึ่งจะผลักดันทำให้คนไทยเด็กไทยคนที่เป็นลูกหลานเราเนี่ยจะซื้อคอนโดยากมากขึ้นเยอะแย่งที่อยู่อาศัยกับคนไทยแย่งอาชีพคนไทยนะครับตอนนี้ที่ภูเก็ตเนี่ยเขาเรียกกันว่าภูเก็ตสกี้แล้วนะอันนี้อันนี้ผมพูดจริงไม่ได้ล้อเล่นไปถามคนในพื้นที่ได้นะครับเพราะว่าชาวยูเครนและชาวรัสเซียเนี่ยมาอยู่ในพื้นที่เยอะมากๆจนแทบจะเป็นดินแดนเมืองขึ้นไปเรียบร้อยแล้วนะครับใครไม่เชื่อลองไปดูเองได้นะฮะ เราจะเห็นกับตาตัวเองเลยนะครับแล้วที่สำคัญอีกอันหนึ่งก็คือ เรื่องอาชญากรรมข้ามชาตินะฮะประเทศไทยเราเองก็ไม่เบาเหมือนกันเรื่องนี้นะครับอันนี้เป็นการคาดการณ์แต่มีความเป็นไปได้คำถามคือแล้วเรื่องนี้เป็นยังไงนะครับต้องบอกว่า คนขายก็ขายไปแต่คนที่จ่ายราคาของเรื่องนี้คือประชาชนและคนรุ่นหลังถ้ารัฐบาลจะออกมาตรการนี้จริงเนี่ยนะฮะเรื่องนี้จะกระทบกับประชาชนและคนรุ่นหลังอย่างมากโดยทั่วไปการเข้ามาซื้ออสังหาริมทรัพย์ของต่างชาติเนี่ยนะครับจะส่งผลบวกต่อเศรษฐกิจในหลายมิติ แต่ขณะเดียวกันมันมีดาบสองคมในเรื่องนี้อยู่โดยการกระตุ้นเศรษฐกิจเนี่ยจะทำให้มูลค่าที่ดินและอสังหาพุ่งสูงนะครับส่งผลดีต่อธุรกิจที่เกี่ยวเนื่องเช่นวัสดุก่อสร้างเครื่องตกแต่งบ้านการเพิ่มการจ้างงานนะครับ ดึงดูดนักท่องเที่ยวระยะยาวที่อยากมาอยู่ยาวๆก็ทำให้รัฐมีแนวโน้มจะเก็บภาษีได้มากขึ้น แต่หากมีการ ลงทุนมากเกินไปเนี่ยนะครับสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นคือ ซื้อแต่ไม่ได้อยู่คือคนซื้อมาลงทุนนะฮะอยากอยู่แต่ซื้อไม่ได้เศรษฐกิจจะหมุนเวียนช้าลงเพราะเจ้าของเนี่ยไม่ได้พักอาศัยอยู่จริงอาคารชุดที่แพงที่สุดอันหนึ่งในลอนดอนเนี่ยนะฮะ อยู่ติดกับ Mandarin Oriental เนี่ยอยู่ตรง Hyde Park เนี่ยนะฮะซึ่งที่ลอนดอนเนี่ยเรื่องอสังหาริมทรัพย์ขึ้นชื่ออยู่แล้วว่าแพงมากเนี่ยนะครับตึกนั้นเนี่ยขายไปเกือบหมดแล้วนะฮะแต่มีคนอยู่จริงๆเนี่ยไม่ถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะแล้วมันจะเกิดเหตุการณ์นี้สำหรับนโยบายประเภทนี้เลยเพราะว่าคนเนี่ยที่มีเงินมากมายไม่ว่าจะเป็นเงินที่มาอย่างถูกต้องหรือไม่ถูกต้องก็ตามเนี่ยก็จะมาซื้ออสังหาริมทรัพย์หรือว่าคอนโดทิ้งไว้ในเมืองไทยเต็มไปหมดเลยช่วยผลักให้ราคาเนี่ยมันสูงขึ้นแต่ว่าเจ้าตัวเองนะไม่ได้มาอยู่นะฮะเพราะว่าเจ้าตัวเขาอยู่ที่อื่นเหตุการณ์นี้เราเคยเห็น ในเมืองใหญ่ๆที่อนุญาตเรื่องนี้มาแล้วแต่สิ่งสำคัญที่สุดผมจะเน้นตรงนี้ครับมันจะทำให้ราคาของที่อยู่เนี่ยแพงเกินเอื้อมคนท้องถิ่นจะซื้อบ้านในเมืองตัวเองไม่ไหวจนเกิดช่องว่างทางสังคมคนรุ่นใหม่จะอยู่ยากมากจะไม่กล้ามีลูกเพราะค่าครองชีพแพงนะครับแม้เงินจะไหลเข้าแม้เงินจะไหลเข้าแต่คุณภาพชีวิตในเมืองของคนไทยจะแย่ลงโดยศูนย์วิเคราะห์เศรษฐกิจ ที ที บี หรือ ที ที บี Analytics ออกรายงานห่วงแนวคิดรัฐบาลเตรียมแก้กฎหมายต่างชาติเพื่อเพิ่มสิทธิในอสังหาไทยนั้นเนี่ยบอกว่าหากดำเนินการไม่รัดกุมผลที่ตามมาจะเป็นคลื่นผลกระทบที่ไม่รู้จบทั้งราคาที่ปรับเพิ่มสูงกว่ากำลังซื้อของคนในประเทศซึ่งภายใต้แรงกดดันที่ถาโถมในอุตสาหกรรมอสังหาริมทรัพย์ที่อยู่อาศัยทั้งจากอุปสงค์แรงซื้อที่ลดลงคนซื้อน้อยลงการเข้าถึงสินเชื่อที่ยากขึ้นคนรุ่นใหม่ปราศจากเงินออมในจำนวนที่เพียงพอปัจจัยเหล่านี้จะกดดันให้คนไทยมีบ้านยากขึ้นมากๆซึ่งเรื่องนี้ก็ต้องบอกว่าจริงยิ่งกว่าจริงนะครับเพราะเกิดดูผลสำรวจของตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยพบว่าคนไทย สามสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่มีเงินเก็บพอสำหรับการเกษียณและ หกสิบเปอร์เซ็นต์ มีเงินเก็บแต่ไม่ถึง สองแสน บาทซึ่งชัดเจนว่าไม่พอใช้นี่ยังไม่นับเรื่องหนี้นะครับซึ่งเป็นปัญหารอบด้านของคนไทย โดยธนาคารแห่งประเทศไทยสำรวจเรื่องการเป็นหนี้ของไทยแล้วพบว่าปัญหาสำคัญคนเป็นหนี้เร็วเป็นหนี้เยอะนะครับแบกรับไม่ไหวนะฮะ หลายคนเกษียณก็ยังเป็นหนี้เฉลี่ย สี่แสน บาทต่อคน ทั้งนี้ประเด็นที่น่ากังวลเป็นประเด็นพิเศษในปี สองห้าหกเจ็ด ต่อเนื่องถึง สองห้าหกแปด นอกจากเผชิญแรงกดดันจากโครงสร้างทั้งฝั่งอุปสงค์และอุปทานที่กระทบต่ออุปสงค์จริงหรือว่า real demand เนี่ยนะครับในช่วงที่ผ่านมาคอนโดยังประสบปัญหาเรื่องผลตอบแทนจากการลงทุนด้วยซึ่งดูจากตัวเลขทั้งหมดเหล่านี้เนี่ยก็บอกได้เลยว่าหลายคนถึงหวั่นใจว่าเฮ้ยมันจะได้ไม่คุ้มเสียนะครับส่วนตัวผมเห็นด้วยผมเห็นด้วยมาทางนี้ว่ามันจะได้ไม่คุ้มเสียมาตรการนี้ไม่ควรจะเกิดขึ้นนะครับผลได้จะเป็นระยะสั้นนะครับแล้วก็ผลเสียจะเป็นระยะยาวมากแล้วคนที่ต้องจ่ายเนี่ย นะฮะอาจจะไม่ใช่คนรุ่นนี้ คนออกนโยบายเนี่ยนะฮะอาจจะตายไปหมดแล้วเมื่อราคาของ นโยบายนี้มันมาเช็คบิลที่ประชาชนคนไทยรุ่นหลังครับ แต่พูดแบบนี้ลอยๆแบบนี้คนก็จะบอกว่าเอ๊ะนี่คุณพูดไปเองหรือเปล่าเนี่ยนะฮะผมก็เลยบอกว่าเรามีบทเรียน จากสองที่จะมาเล่าให้ฟัง ซึ่งบทเรียนจากสองที่นี้เขาก็ได้จ่ายราคาแพงพอสมควรทีเดียวเรื่องนี้ต้องบอกว่าไม่ใช่รัฐบาลเราเป็นคนคิดคนแรกนะฮะมีคนคิดแบบนี้เยอะ นะครับแล้วเราก็มาดูกันว่าแล้วมันเกิดอะไรขึ้นที่แรกที่เราจะยกขึ้นมาคือแคนาดาตั้งแต่วันที่หนึ่งมกราคมปีสองห้าหกหกรัฐบาลแคนาดาได้เริ่มใช้กฎหมายห้ามชาวต่างชาติซื้ออสังหาที่อยู่อาศัยนะครับเพราะราคาที่อยู่อาศัยเนี่ยได้ทะยานขึ้นสูงมากจนเป็นอุปสรรคต่อพลเมืองแคนาดาส่วนใหญ่ไม่สามารถเป็นเจ้าของบ้านได้นะครับโดยนักเก็งกำไรบริษัทขนาดใหญ่และนักลงทุนต่างชาติต่างเข้ามาหาผลประโยชน์จากการลงทุนซื้ออสังหาที่อยู่อาศัยในแคนาดาซึ่งดันราคาที่อยู่อาศัยจนสุดเอื้อมสำหรับคนท้องถิ่นนะครับ ปัญหาคือ บ้านพักที่อยู่อาศัยซึ่งควรจะเป็นที่ที่เราได้อยู่ได้พักผ่อนได้ใช้ชีวิตเนี่ยกลายเป็นสิ่งที่ผู้ลงทุนซื้อเพื่อเก็งกำไรแต่ไม่ได้ใช้ในการอยู่อาศัยจริงในช่วงฤดูร้อนปีสองห้าหกห้าราคาบ้านเฉลี่ยที่แคนาดาคือ ห้าแส เจ็ดหมื่น ดอลลาร์นะครับประมาณ ยี่สิบ ล้านบาทนะฮะซึ่งเป็นรายได้ที่สูงกว่ารายได้ครัวเรือนถึง สิบเอ็ด เท่า ถ้าหากว่าเราเปรียบเทียบนะครับราคาบ้านเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะครับเทียบกับปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เก้า ปีเนี่ยสูงขึ้น สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่รายได้ครัวเรือนสูงขึ้นแค่ เก้าจุดแปดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองการเพิ่มขึ้นของราคาอสังหาริมทรัพย์ในแคนาดาเนี่ยมันเร็วกว่ารายได้ครัวเรือนสาเหตุอันหนึ่งก็เพราะว่าอนุญาตให้ชาวต่างชาติเข้ามาซื้อได้ทำให้แคนาดามีตลาดที่อยู่อาศัยที่สูงเกินเอื้อมมากที่สุดแห่งหนึ่งของโลกนั่นคือเมื่อเทียบอัตราส่วนระหว่างรายได้กับราคาบ้านโดยสูงกว่าสหรัฐกับอังกฤษอีกยิ่งในสองเมืองใหญ่อย่างโตรอนโตและแวนคูเวอร์เนี่ยนะครับราคาบ้านเนี่ยจะแตะหนึ่งล้านดอลลาร์นะครับไปแล้วนะฮะ หรือประมาณ สามจุดสาม ล้านบาททำให้สองเมืองนี้เนี่ยอยู่ในสิบเมืองของโลกที่ราคาบ้านสูงกว่ารายได้มากที่สุดดังนั้นรัฐบาลเห็นว่าท่าไม่ดีจึงออกกฎห้าม ต่างชาติซื้ออสังหานะครับที่แคนาดาเนี่ยนะครับซึ่งจะมีอายุสองปี ก่อนเดี๋ยวจะว่ากันใหม่ว่าจะเปิดให้กลับมาซื้อขายได้หรือเปล่านะครับแน่นอนสมาคมอสังหาริมทรัพย์ผู้เป็น บริษัทที่ทำธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ขายบ้านขายอะไรอย่างเงี้ยก็ออกมาคัดค้านเต็มที่นะครับแต่ว่านี่คือคำตอบของรัฐบาลแคนาดารัฐบาลแคนาดาใจแข็งครับไม่ได้สนใจสมาคมอสังหาที่ออกมาเรียกร้องให้ขายให้ชาวต่างชาติได้ต่อไปนะครับเพราะมองเห็นความต้องการมีบ้านของประชาชนเจ้าของประเทศนั้นสำคัญกว่านักเก็งกำไรและสำคัญกว่าการถือครอง บ้านของชาวต่างชาติที่บางทีนำเงินมาซื้อบ้านแล้วมันให้ราคาสูงเกินไปนะครับเหตุการณ์คล้ายกันนี้ได้เกิดขึ้นที่นิวซีแลนด์ ปี สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด เนี่ยรัฐบาลของนายกเจซินดา อาร์เดนได้ออกกฎหมายห้ามชาวต่างชาติซื้อที่อยู่อาศัยในนิวซีแลนด์ เพราะตลาดอสังหาได้เกิดการร้อนฉ่าขึ้นมาจากเงินของชาวต่างชาติโดยต้องบอกว่าโดยเฉพาะชาวจีนนะครับที่ไหลเข้าไปซื้อบ้านที่นิวซีแลนด์โดยส่วนใหญ่เป็นการเก็งกำไรและทำให้ราคาบ้านที่อยู่อาศัยสูงมากจนประชาชนทั่วไปไม่สามารถมีรายได้สูงพอจะเข้าซื้อบ้านได้นะครับวิศวกรบางคนแม้รายได้ค่อนข้างดีเนี่ยยังไม่สามารถซื้อบ้านได้เลยเพราะว่าเงินไม่พอเห็นว่ารัฐบาลทั้งสองแห่งนี้เนี่ย นะครับแม้แน่นอนว่าจะมีการไม่พอใจจากสมาคมอสังหาริมทรัพย์แต่ รัฐบาลทั้งนิวซีแลนด์และแคนาดาใจแข็งเพราะมองเห็นความต้องการมีบ้านและราคาบ้านที่เหมาะสม สำหรับประชาชนในพื้นที่คนเจ้าของประเทศต้องมาก่อน เรื่องอื่นทั้งหมดชวนคิดนะฮะว่านโยบายของรัฐบาลที่กำลังจะผลักดันให้เช่า เก้าสิบเก้า ปีถือคอนโด เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย จะทำให้ซ้อนรอยเรื่องนี้หรือไม่การซื้อบ้านอยู่ยากเนี่ยมันลำบากขนาดไหนนะ ผมต้องเล่าแบบนี้นะฮะถ้าคุณเป็นคนที่อยู่ในเมืองที่ราคาบ้านมันแพงโอเวอร์มากๆแบบชนิดที่มันจะมาจากหลายสาเหตุนะแต่นี่เป็นหนึ่งในสาเหตุนั้นนะ อันนี้ไม่ได้พูดถึงนโยบายนี้นะฮะแต่ว่าพูดถึงฮ่องกงฮ่องกงเป็นที่ที่คนรุ่นใหม่มีบ้านได้ยากที่สุดแห่งหนึ่งนะครับถ้าคุณเป็น คนที่เรียนจบมหาวิทยาลัยเอาปริญญาโทเลยนะฮะแล้วก็ทำงานอยู่บริษัท ที่ได้รายได้ดีพอสมควรเนี่ยนะครับ คุณจะสามารถเป็นเจ้าของบ้านห้องชุดเล็กๆสักห้องหนึ่งได้เนี่ยที่ฮ่องกงนะฮะหมายถึงว่าคุณจบที่ฮ่องกงทำงานอยู่ที่ฮ่องกงเนี่ยนะครับอายุประมาณสักแปดสิบกว่าๆครับมันเป็นเรื่องที่ตลกมากใช่ครับแต่ว่ามันเป็นแบบนั้นจริงๆยุคที่เราเป็นชนชั้นกลางและสามารถซื้อบ้านสร้างครอบครัวได้ตอนสี่สิบห้าเนี่ยมันไม่มีทางเกิดขึ้นอีกแล้วแต่ว่ามันไม่ควรจะเลวร้ายไปมากกว่านี้สิ่งที่ ผมคิดว่าพวกเราทุกคนไม่อยากเห็น คือภาวะที่ลูกหลานของเราเนี่ยไม่สามารถเป็นเจ้าของบ้านที่อยู่อาศัยด้วยตัวเองได้นะครับอาจจะต้องเช่าเขาไปเรื่อยๆแบบนี้ในขณะที่เจ้าของตัวจริงเป็นชาวต่างชาติผมเชื่อว่าภาวะนี้เนี่ยในอนาคตเนี่ยมันจะเป็นสิ่งที่ลูกหลานเราจะหันกลับมามองว่าพวกเรากำลังทำอะไรกันอยู่เพราะว่าตัวเลขมาให้ดูนะครับว่าตัวเลขของรายได้และรายจ่ายของคนไทยเป็นยังไงบ้างตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก จนถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในช่วงหกเดือนแรกเนี่ย เราพบว่ารายได้ทั้งสิ้นเฉลี่ยต่อครัวเรือนของครัวเรือนไทยเนี่ยเพิ่มขึ้นนะครับแต่ว่าเพิ่มขึ้น ไม่เยอะเพิ่มขึ้นอย่างนี้นะครับสิบปีที่แล้วเนี่ยปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เนี่ยนะครับคนไทยมีรายได้เฉลี่ยต่อครัวเรือนอยู่ที่ สองหมื่นห้าพันหนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ บาทสิบปีต่อมา สองห้าหกหก คนไทยมีรายได้เฉลี่ยเพิ่มขึ้น เป็น สองหมื่นเก้าพันห้าร้อยสอง บาท แต่เทียบกับค่าใช้จ่ายทั้งสิ้นนะครับต่อครัวเรือนเนี่ยเพิ่มขึ้นเยอะกว่าเยอะเป็นอัตราส่วนนะครับสิบปีที่แล้วนะครับปี สองห้าห้าหก เนี่ยนะครับคนไทยมีรายจ่ายเฉลี่ยอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันหกสิบเอ็ด บาทนะครับสิบปีต่อมาคนไทยมีรายจ่ายเฉลี่ยอยู่ที่ สองหมื่นสี่พันสามร้อยหกสิบสอง บาทนะครับ โดยเมื่อเปรียบเทียบสัดส่วนกับรายได้พบว่าคนไทยเนี่ยต้องแบกภาระค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นถึง แปดสิบสองจุดห้าเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ต่อเดือนมาจากค่าใช้จ่ายเพื่อการอุปโภคบริโภค สองหมื่นหนึ่งพันสองร้อยหกสิบสอง บาทซึ่งเป็นค่าใช้จ่ายหมวดอาหารเครื่องดื่มและยาสูบสูงสุดถึง แปดพันห้าร้อยเจ็ดสิบห้า บาทรองลงมาเป็นค่าใช้จ่ายในเรื่องที่อยู่อาศัยและเรื่องที่ใช้ภายในบ้านนะครับ ห้าพันสองร้อยเก้าสิบห้า บาทนี่คือตัวเลขของปีที่แล้วซึ่งในอนาคตเนี่ยหากกฎหมายข้อนี้ผ่านจริงๆก็จะทำให้ค่าใช้จ่ายในหมวดที่อยู่อาศัยนั้นอาจจะพุ่งขึ้นมาสูงแซงค่าใช้จ่ายเรื่องอาหารเครื่องดื่มได้เลยทีเดียวโดยส่วนตัวคิดว่ามันจะทำให้ราคา ของอสังหาริมทรัพย์เพิ่มขึ้นแล้วจะทำให้ภาระของครัวเรือนเพิ่มขึ้นอย่างที่ ผมคิดว่า คนรุ่นหลังจะเสียใจนะฮะนี่คือภาระที่คนรุ่นใหม่ต้องแบกรับในอนาคตข้างหน้านะครับค่าใช้จ่ายในการมีชีวิตตั้งแต่การกินอยู่เดินทางนั้นเพิ่มสูงขึ้น อย่างมากแต่ต้องบอกว่า ถ้ามองในแง่ของค่าใช้จ่ายของการมีความสุขแล้วเนี่ยมันช่างมีช่องว่างเหลือน้อยเหลือเกิน ผมหวังว่า สิ่งที่ท่านฟังในวันนี้ท่านจะเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยไม่เป็นไรนะครับขอให้คอมเมนต์กันอย่างสุภาพ แล้วก็จะเห็นต่างไม่เป็นไรนะครับแต่ผม ในฐานะที่เราอยู่ตรงนี้เราทำงานนี้มาหลายปีเนี่ยนะครับผมเป็นห่วงจริงๆหากนโยบายนี้ถูกนำมาใช้จริงจึงอยากวิงวอนถึงรัฐบาลของคุณเศรษฐาทวีสินว่า พิจารณาทบทวนนะครับท่านเรามีตัวอย่างให้เห็นมาทั่วโลกแล้วว่านโยบายนี้เนี่ยมันจะทำให้คน ที่อยู่ในพื้นที่เนี่ย เขามีโอกาสเป็นเจ้าของบ้านซึ่งเป็นความฝันสูงสุดของคนแทบทุกคนว่าอยากมีบ้านเนี่ย ยากขึ้นอีกหลายเท่าตัว ขอบคุณที่ติดตาม Mission to the Moon นะครับสวัสดีครับ อยากชวนทุกคนมาสมัครสมาชิก Mission Club YouTube Membership กันนะครับราคาเริ่มต้นเพียงห้าสิบบาทเท่านั้นเป็นกำลังใจให้กับพวกเรามากๆเลยนะครับมีสิทธิพิเศษมากมายเฉพาะสมาชิกเท่านั้นกดสมัครและอ่านรายละเอียดได้ใต้คลิปเลยนะครับมาสมัครกันเยอะๆนะครับ
Mission to the Moon. Continue with your mission.